สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นไม้มงคลมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยทำไมถึงเรียกต้นไม้มงคลนี่เห็นบ่เออเขาบอกว่าต้นอันนี้นะเออเมตตามหานิยมในเรื่องค้าขายเจริญรุ่งเรืองเออการค้าการขายติดต่อพวกไอ้ขายของขายหยังบานเถาะไปเออมักเสียไปปลูกไว้ปลูกใส่กระถางน้อยๆนะ <laughs> แม่นหยังล่ะคุณตาวิถีไทย เครือเขาหลงโอ้ปาทิโทมันบ่แม่นสิหลงทางหลงหยังบอกคุณตาวิถีไทยบ่แม่นบ่ปลูกเอามาแหละหลงเฮือนหลงซานเออลงไปทางนั้นลงไปทางนี้สติสตังหลงหลงลืมลืมบอกเลยใดๆบ่ความหมายของคำว่าเขาหลงนี่เขาหลงเขารักเขาหลงเขาชอบไหนเออบ่แม่นหลงทางหลงอย่างคนละอย่างมันหลงทางเออเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตอันคนละอย่างอ่ะนะหรือว่าหลงเดินไปทางนั้นเอ่อหาทางออกบ่เห็นอันนั้นอันนั้นหลงทางอันนั้นหลงทางคนละอย่างอันนี้เขารักเขาหลงเห็นบ่มันสิมีชื่อของมันพ้องจองอยู่นะเมตตาอ่าณจังงังมันว่าใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลงนั่นคือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะคุณตาวิถีไทยเอ้ยมันว่า <laughs> เออมันเป็นได้ใดต้นอันนี้จังคือคนเอามาปลูกเอามาปลูกไว้บ่หรือใดๆมันขึ้นตามป่าตามเขาตามที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปอ่านเบิ่งอยู่ในปราชญ์ชาวบ้านในหลายคนเนาะเพิ่นบอกว่าต้นเขาหลงนี่เขารักเขาหลงนี่เวลาที่เข้าไปในป่าเนี่ยเด็ดเอาอ่าถ้าสิเป็นย้อยเป็นหากเป็นหยังเนาะเป็นหากเนี่ยอ่าถ้าเป็นหากเขาเรียกว่าโตดำนะผู้ชายหากสีขาวเป็นแม่ยิงเพิ่นว่าเด็ดเอามาใส่ถุงใส่หยังไว้นี่สิเฮ็ดให้ค้าขายค้าขายดีเพิ่นว่าเออเมตตาทางด้านค้าขายเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คุณตาวิถีไทยก็เพิ่งได้มายังบ่ทันได้ทดสอบยังบ่ทันได้ทดลองนะเขาว่ากันอย่างนั้นและก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างอยู่ อ่าต้นเขาลักเขาลงนี่ อืมเขาเรียกเครือเด้ พอมันต้นใหญ่ขึ้นแล้วมันสิมีเครือย้อยลงมาเออคือต้นไทรต้นหยังนี่ อ่าต้นไทรต้นหยัง ต้นใหญ่ ย้อยขึ้นไปตามกกไม้เรื่อยๆที่คุณตาเห็นอยู่ในป่าอยู่ในอ่า ครั้งหนึ่งที่ไป เกาะดอนสวรรค์เนาะท่านผู้ชมอยู่สกลนครเฮามันสิมีเกาะดอนสวรรค์ แล้วบัดนี้ถ้ามันไผที่เข้าไปดูคลิป ตอนที่คุณตาวิถีไทยพาไป อ่า ฉลองวัดจอมแจ้งแล้วก็แวะไปเกาะดอนสวรรค์นี่มันสิมีอ่าคนขับเรือเนาะประธานกล้องเพิ่นเอาขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเพิ่นบอกว่า ต้นเขาลังต้นเขาหลงอันนี้ อืม เวลาเอาไปเด็ดเอาหนวดเอายังเอาหากไส้ของเขานะเอามาเด็ดใส่ถุงไว้ ที่มีคนหักคนแพงเพิ่นว่าเออโบราณว่านะ <laughs> อ่าหลายคนก็เด็ดเอาใส่ถุงเด็ดหักเอาโอ้หยาบขนาดไหนเออต้องเอาฮอตมีกระตรงมีกระตัดผู้ตัดชึบชึบเอาใส่อืม ดีทางด้านค้าขายเพิ่นว่าเออด้านค้าขายขายดีลูกค้าก็ซื้อหลายเพิ่นว่าซื้อของหลาย <laughs> เป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงามไหมคุณตาวิถีไทยเป็นไม้สวยงามเป็นไม้ดอก เพราะว่ามีไอ้ยายอันนึงที่เพิ่นขายเพิ่นว่าเอาละแม่คุณตาวิถีไทย นี่คือต้นเครือเขาหลงเพิ่นว่า ยายขายแปดสิบห้าสิบแปดสิบผู้ใดแต่มื้อนี้ขายซาวบาทเพิ่นว่าเอาเอาไปปลูกแบ่งเดี๋ยวมาปลูกเพิ่น <laughs> ดอกมันงามได้เพิ่นว่า ถ้าดอกสวยก็แสดงว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้เนาะท่านผู้ชมประการที่สองนะ ประการที่สาม เป็นต้นไม้ฟอกอากาศของแท้เพราะว่าใบของเราเห็นบ่นี่ คุณตาวิถีไทย ตามที่ได้ร่ำเรียนในสมัยประถมศึกษาวิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดนี่บอกว่าสิอยู่รอบซ้ายขวาขวาแล้วก็ซ้ายนี่ของคุณตาวิถีไทยนี่เนาะอ่าล้วนแล้วแต่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศทั้งนั้น เป็นต้นไม้ คลายออกซิเจนออกเนาะเวลากลางวันเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขามันก็สิเฮ็ดให้เรารู้สึกสดชื่น เพราะมีออกซิเจนคลายออกมาเนาะนี่นี่อยู่ใต้ต้นมะยงชิดนี่ บอกพวกนกพวกหยังก็มาเห็ดห้างใส่ ลมเย็นๆนะแดดมากับบ่รู้สึกบ่รู้สารู้สมยังแหละเย็น <laughs> เพราะมีออกซิเจนคลายออกมานะ อ่าประการต่อมา เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยกเอาต้นไม้พื้นถิ่นเข้ามาในห้องเรียน ในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน วันนี้นักเรียนครูจะให้พวกเธอรู้จักต้นไม้พื้นถิ่นของเรา นี่คือต้นเครือเขาหลงเพิ่นว่าอ๋อ อืม นักเรียนก็งง เขาหลงนี่ภูเขาต้นใหญ่ๆใช่ไหม ในเวลาหลง เวลาที่เขาเราเข้าไปในป่าในหุบเขามันก็จะหลงใช่ไหมครับคุณครูเพิ่นว่าเครือเขาหลงเพิ่นว่า <laughs> มันเป็นชื่อต้นไม้นักเรียน เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งเมตตาทางด้านค้าขายเมตตามหานิยม อ่า เป็นต้นไม้เรียกลูกค้าเรียกทรัพย์ว่าง่ายๆไปอืมเรียนกับบุเข้าใจดอก แต่วันนี้ครูเอามาให้พวกเธอวาดและระบายสี เอาหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาว่าซั่นโอ้นักเรียนมักขนาดวิชานี้นี่ บ่มีขาดนะบ่มีขาดเช็คชื่อคราใดก็เต็ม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 ร่องเต็มร่องขีดเครื่องหมายถูก <laughs> เออ มาในระดับมหาลัยสูงขึ้นนะระดับสูงขึ้นนิสิตนักศึกษา อาจารย์เพิ่นก็มอบหมายให้ นิสิตนักศึกษาเอาสัปดาห์หน้าพวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นเครือเขาหลงมาว่าซั่น มีความหมายว่าอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นประเทศไหน นะไปหาข้อมูลมาให้ละเอียดลักษณะ รูปประพันธ์สันฐาน มีลำ ต้นมีรากมีลำต้นมีใบ และมีดอกเอาดอกสีอย่างใบทำหน้าที่อะไร ลำต้นมีหน้าที่อะไรรากมีหน้าที่อะไรแจกแจงออกมาคือเดียวกับเฮียน วิทยาศาสตร์นี่แหละอืมแต่จริงๆก็เฮียนได้เบิดเกือบทุกสาขานะ พอได้มาแล้วพวกเธอก็เอามาโหลดข้อมูลนี่ ลงไปใน Instagram เว็บไซต์ YouTube Facebook เพจนะเพื่อที่จะให้ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นเครือเขาหลงนี่ อ่าให้ดูในอินเทอร์เน็ตก็จบไม่ต้องไปหาข้อมูลที่ไหนอีกนะในห้องสมุงสมุดพันย่านโควงโควิดเนาะ อ่าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต search ใน Facebook เอ่อใน YouTube ใน TikTok ใน ไลน์ ในเว็บไซต์ ก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นเรือเขาหลงอันนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ความนะ อืม หลังจากที่ เอาโหลดลงไปแล้ว ถ้ามีคนทักแชทเข้ามาอยากจะได้อยากจะซื้อพวกเธอก็ขายเลยนะ นี่คือต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้ แห่งการอาชีพอีกชนิดหนึ่งนะ มีคนซื้อมีคนขายได้ต้นอันนี้ฮะบ่แม่นกระเลวกระลาดเป็นต้นหญ้าย่างไปในทางก็เห็นอยู่ในเออเห็นอยู่ในโคกในป่าลึกๆพุนะอยู่ในป่าลึกๆเข้าไปก็บ่มีวังคนเข้าไปถึงพุแหละวันเถาะไปเครือเขาหลงนี่เอออยากได้เอามาปลูกบางคนเอามาปลูกไว้การค้าการขายอืมเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าหลายๆผมว่า <laughs> มีแนวจูงจูงใจว่าง่ายๆไปเออเฮือนอันร้านค้าอันอีตาอันนี้เราคือคนหลายแท้เบิ่งร้านข้างๆคือขายคือกันบางคนคือบ่มีหั้นนะเออร้านค้าส่วนใหญ่แล้วมันสิตามๆกันเนาะเออแล้วก็ขายในหมวดในโซนเดียวกันขายทองก็ขายทอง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 ขายอาหารก็ขายอาหารอาหารอาหารนะการเกษตรกับการเกษตรการเกษตรอยู่เนี่ยเรียงกันนะ <laughs> อ่าเพราะเพิ่นมีอันนี้มีต้นเครือเขาหลงอันนี้ปลูกในกระถางไว้ในหน้าบ้านในหน้าร้านค้าสัมพอคนจังเข้าไปซื้อของหลายมาซั่นเออเรามีของดีได้เออร้านนี่ <laughs> เออต่อไปเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณบอกอืมเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณเวลาที่อ่าบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเพิ่นเปิดร้านขายของขายอย่างเนาะแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อมาอย่างบัดนี้หลังจากสิ้นปีมานะก็สิตอบแทนสมนาคุณลูกค้าโดยการส่งการ์ดเชิญไปเชิญมาร่วมงานในวันนี้มีการจับฉลากนะลูกค้าทุกที่น่ารักทุกท่านเพิ่นว่า <laughs> จับสลากได้นั่นได้นี่ได้หม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้านั่นนี่นี่นั่นพัดลมโทรทัศน์ตู้เย็นครบเบิดแหละเนาะเสื้อผ้าหน้าแพร <coughs> ขออภัยครับมีโฆษกเพิ่นก็มาประกาศอยู่บนเวทีนะคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านครับหลังจากที่จับฉลากเสร็จเรียบร้อยแล้วทางห้างร้านของเรามีต้นไม้มงคลนะให้ท่านได้เลือกกลับบ้านคนละหนึ่งต้นครับมันสั้นอ้าวแล้วกันเครือเขาหลงก็อยู่ในนั้นนะอยู่หนึ่งในในต้นไม้มงคลนั้นบ่ว่าสิเป็นพัดโบกแดงโชคเก้าชั้นนะอ่าหรือว่านกน้อยนำโชคอืมคราพลอยไพลินแบล็กเมจิก พญาจงอางเห็นบ่หลายๆหรือจะเป็นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่อยู่แถวๆนี้ เอามาให้ลูกค้าได้เลือกนะ อ่าเจ้ากรุงไกรเซอร์นี่ หรือจะเป็นพวกเงินไหลมาฮกหลงพวกนี้เสน่ห์จันขาวนะหลายๆต้น เอามาให้ลูกค้าได้เลือก เพื่อเป็นการตอบแทนเป็นการขอบคุณ ที่เป็นลูกค้าเห็นบ่เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณได้สมนาคุณพร้อมอืม ร้านค้าธรรมดาเด้เอามาตั้งขายเอามาตั้งไว้ได้อยู่บ่ได้คือกันนะเพิ่นบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ร้านค้าร้านขายเอามาตั้งไว้ในกระถางน้อยๆปลูกไว้ ร้านตำบักหุ่งยายนี่คือมีคนมาซื้อหลายแท้ร้านข้างๆก็คือบ่มีห่านเห็นบ่ เรามีของดีเด้ของดีคือต้นเครือเขาหลงนี่ปลูกไว้ในกระถางหน้าเฮือน หน้าร้านตำบักหุ่งเราคนหลั่งไหลมาแท้คือเดี๋ยวก็มีคนยืนกวักมือนี่มามา มายายมาตามาซื้อส้มตำมาซื้อของร้านนี้ เอ่อมีแนวจูงใจเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้เรียกลูกค้า <laughs> เจ้าอย่าพามัวเด้อคุณตาวิถีไทย แล้วจงบอกว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และโปรดชมเพื่อความบันเทิงนี่คุณตาวิถีไทยกสิว่าจังซี่ล่ะเนาะ <laughs> เออเอาสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องใน เที่ยงวันนี้ก็คือ เครือเขาหลงไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้แห่งการขอบคุณ ครับ ท่านผู้ชม